เอามาติดตามกันนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันด้วยสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับการสู้รบกันบริเวณชายแดนเนี่ยนะครับซึ่งกัมพูชาเนี่ย เปิดแนวรบไปหลายพื้นที่เลยนะคือปากมันก็บอกว่าพร้อมจะเจรจา นะฮะ พร้อมเจรจากับผีอะไรเช้าวันนี้มันก็ยิงอีกแล้วนะครับยิงตั้งแต่ตีสี่เลยนะครับ นี่นะฮะ รายงาน สถานการณ์ล่าสุดนะครับโดย เพจกองทัพบกทันกระแสนะครับรายงานบอกว่า วันนี้เข้าสู่วันที่ห้า ของการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับเริ่มมาตั้งแต่ห้าทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสาม จนถึงฟ้าสางเลยนะครับทหารไทยเนี่ยนะครับไม่ได้พักเลย นะฮะ แล้วก็กองทัพภาคที่สองนะครับก็ขอความร่วมมือนะครับชาวโซเชียลไทยกด report โพสต์หรือคอมเมนต์ของผู้ไม่หวังดีที่ต้องการเข้ามากลั่นแกล้ง ก่อกวนและโจมตีสื่อของทางการไทยนะครับแล้วก็เตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อข่าวปลอมกรณีที่มีข่าวว่ากองทัพแข็งกร้าว ลั่นเดินหน้ารบซัดรัฐบาลอย่าหวังเจรจานะครับ ขณะที่เขมรยึดพื้นที่ไทยจ่อใช้กฎอัยการศึกทั่วประเทศอันนี้ นะทางกองทัพเขาก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าไม่เป็นความจริงนะครับในพื้นที่ชายแดน ที่เป็นสมรภูมิรบเนี่ยนะครับก็ยังมีการยิงจากมาทาง จากทางฝั่งกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง นะครับไม่ได้หยุดยิงอย่างที่พยายามจะสื่อสารให้ชาวโลกได้รับทราบเลยนะครับก็เรียกง่ายๆว่าเช้า มันยิงกันทั้งคืนเลยนะครับยิงทั้งคืนเนี่ยเราก็ต้องทำการตอบโต้และที่สำคัญก็คือว่า เขายังคงประพฤติพฤติกรรมป่าเถื่อนเป็นอาชญากรสงครามอย่างต่อเนื่องด้วยการยิงใส่บ้านเรือนประชาชนนะครับตอนนี้พี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณชายแดนเนี่ยก็ได้รับผลกระทบกันมากเลยทีเดียวนะครับ